นนนท์นี่ก็มีคนเอารูปมาให้ดู ตอนนั้นนนนท์อายุสิบสี่เราเห็นรูปปั๊บก็บอกไปเลยว่าโหนี่มันอนาคตพระเอกของเราชัดๆพูดคำนี้เลย
อะไรหลาย ๆ อย่างมันจับพลัดจับผลูมาก ๆ เลยครับเหมือนเหมือนตอนนั้นเข้ามาโอเค เราตกลงว่าเราจะเซ็นอยู่ที่นี่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรเขาก็ มีให้ลองความสามารถหลาย ๆ อย่างนะลองร้องเพลง ร้องเพลงไม่ได้ <laughs> ส่งเรียนมา cast การแสดงพอ cast ผู้กำกับชอบ ก็เลยเขียนบทเพิ่มให้ในรักนะเป็นโง่ ซึ่งตอนแรกมันไม่ได้มีในนิยายมาก่อนอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาก็เขียนบทเพิ่มให้ แล้วก็ได้เล่น พอรุ่นพี่ก็อ้าววัยตรงพอดี ก็เลยได้เป็นนักแสดงนำ
ซึ่งโอเคพอเอาน้องมาทำงานจริงๆไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุสิบสี่ แต่ว่ามีความสามารถทางการแสดงซึ่งเราอาจจะไปมองว่ามาจากสายเลือดก็ได้มันก็เป็นไปได้นะครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นพอตลอดระยะทางที่ผ่านมาเนี่ย เขาพัฒนาหลายๆด้านขึ้นมาหมดเลย
มันไม่ได้มีเหตุผลมากเลยในการในการรับเล่นครับเราอยากเป็นพี่ออฟแล้วพอมันมีเพื่อนมีมีไอเด็กมีโอมี มีรายชื่อรายอัพนักแสดงทั้งหมดเราก็เอ้ยเราก็ไปก็เพื่อนเราหมดเลยเราก็ตอบรับเล่นเลยอย่างเงี้ยครับผม